มองเฮียอะไร สวัสดีครับ ผมกิตใครไม่รู้จักช่องผมก็กูนี่แหละเจ้าของตัวเฮีย พอ <laughs> ก็ คนที่ถือกล้องให้ผมนะครับ ก็คือเพื่อนผมเองครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องให้อยู่ตรงนี้ โอเคนะฮะ โอเคนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำอาหารแปลกๆอาหารประหลาดลำบากตูด แล้วก็เนี่ยครับ ทุกคนเห็นนี่ไหม นี่คือมะม่วงผมสั่งมาจากอเมริกาใต้ มูลค่า10 กว่าล้านนะครับผม มีรถผ่าน <coughs> โอเคนะครับ เมนูที่ผมกำลังจะทำในวันนี้ก็น่าจะเป็น มีแค่2อย่างนะครับ มีมาม่ากับปลากระป๋องนะฮะ แล้วน่าจะทำคิดชื่อเมนูก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะ <laughs> โอเค ผมว่าผมน่าจะคิดชื่อเมนูได้แล้วนะฮะ น่าจะเป็น มาม่าแห้งใส่ปลากระป๋องนะฮะ โอเคเอาปิดฉากคัดคัดคัดเพื่อไม่เป็นการที่จะไม่เสียเวลา เราจะดีดนิ้วแล้วไปซื้อมาม่ากันดีกว่านะฮะ1 2 3โอเคทุกคน วันนี้ผมได้มาเจอรถมอเตอร์ไซค์เพื่อนนะฮะ ทุกคนเห็นอะไรไหม กุญแจมันยังอยู่เลย มันไม่ได้ล็อก เซ็ตโจรตอนนี้เรากำลังปล้นรถเพื่อนนะ โอเคสตาร์ทติดด้วย โอเค ตอนนี้เรากำลังจะไปซื้อมาม่ากันนะฮะ โอเคนะครับผมนะ เมื่อกี้ผมก็ไปซื้อมาแล้วนะครับ คือแบบแม่ค้าไม่ให้ถ่ายนะครับผมนะ แล้วอันนี้ก็ไปซื้อมาม่าเผ็ดเกาหลีมา มี3ห่อนะครับ เพราะว่าพวกผมมีกัน3ตัวนะครับ แล้วก็ว่าจะทำเป็นมาม่าแห้ง พอทำมาม่าแห้งเสร็จก็เทปลากระป๋องผสมไปด้วยนะฮะ มารอดูว่ามันจะอร่อยหรือไม่อร่อยนะฮะ เราก็ต้องรอชิมกัน โอเคขั้นตอนแรก เราก็จะ หาหม้อ นี่ไงหม้อ นี่คือหม้อที่ผมสั่งจากรัฐเวกัส ผมนี่อุตส่าห์เปลี่ยนจากหอไอเฟลนะฮะ ที่จะ จังหวัดอะไรก็ไม่รู้นะฮะ น่าจะไม่อยู่ในประเทศไทยอย่างแน่นอน อันนี้ไม่นำกลับมาขายในเวลานี้นะ แต่กลับมาขายในเวลาหน้า โอเคนะครับผม ขั้นตอนแรกเราจะต้องไปใส่น้ำกิน เห็นน้ำในกระติกไหมฮะ โอเค นี่คือน้ำ แล้วก็จะตักใส่ไป สัก เท่านี้ก็พอ เราจะไม่ใส่เยอะ เดี๋ยวมันไปจัดน้ำเกินไป โอเคขั้นตอนต่อไปเราจะต้องต้มน้ำสินะ มานี่มานี่ทุกคนมานี่ เราจะวางน้ำไว้ตรงนี้ก่อน เห็นไฟแช็กบ้านผมไหมฮะ นี่คือ <laughs> ไฟแช็กที่ <laughs> คำตามผมนะสิ นี่คือไฟแช็กที่ผมสั่งมาจากประเทศเกาหลีใต้ ดูนะนี่ดูสภาพของไฟแช็กสิครับ อยากมันเป็นอย่างนี้แหละครับเราจะจุดไฟแช็กใส่เทียนนะฮะ เห็นไหมครับมันติดแล้ว <laughs> โอเคเราจะจุดไฟด้วยวิธีคนเท่ โอเคนะฮะเราจุดได้แล้ว ขั้นตอนต่อไปเราจะเทมาม่ารอน้ำเดือดก่อนนะครับ เราก็จะมาแกะซองมาม่าร้อนนะครับ เอาจานก่อน
ทำไมมันเป็นจุดใจแล้วมันก็กระโดด
โอเคครับ ไปเราก็ต้องรอน้ำเดือดก่อนนะฮะโอเคเราจะรอน้ำเดือดกันเลย
ด้วย
เดือดเดือดเดือดโอเคครับตอนนี้น้ำมันก็เริ่มเดือดแล้วนะฮะ เราจะใส่มาม่าเข้าไปเลย
เออ
นะครับนี่ก็คือช้อนยี่ห้อซ่อมนะฮะ แล้วก็จะเอามาคนมันนะฮะ ซึ่งมันยังไม่อันนั้นเลย เราจะต้องรอมันอีกสักนิด ให้มันนุ่มนะฮะ ตอนนี้เราก็จะตัดตอนมาม่าสุกพอดีเลยนะฮะโอเคตัด โอเคนะครับผมว่ามาม่าของผมน่าจะสุกได้แล้วแหละ เราจะปิดแก๊สกันเลย หาผ้าก่อนไม่งั้นร้อน โอเคมันไม่ร้อน เราจะวางส้อมไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะ เราจะไปหาที่กรองกัน โอเคนี่มันคืออะไรก็ไม่รู้ผมไม่รู้จักชื่อที่ภาษาไทยนะมันแถวบ้านผมเรียกว่าตะแกรงนะฮะ เราจะมากรองกันตรงนี้ ดีกว่า เทเข้าไป โอเค รอน้ำให้มันหาย ให้เขาเรียกว่าอะไรวะ ให้มันสะเด็ดน้ำก่อนนะฮะ ขั้นตอนต่อไปเราจะหาถาดมาใส่กันนะฮะ
ช่วยธรรมดาโลกไว้จำตัวนี้
<laughs> เดี๋ยวกินล้างให้นะ <laughs> โอเค อันนี้คือถาด ทุกคนก็น่าจะรู้ ผมว่ามาม่าของผมน่าจะแบบเสด็จน้ำได้แล้วแหละ
And his name is John C.
เรียบร้อย โอเคฝั่งนี้เราจะไว้ตรงนี้ก่อนไว้ให้แบบแมงกิน นะครับตอนนี้มาม่าผมก็มาอยู่ตรงนี้แล้วไอที่หกก็ทิ้งไปในถังขยะแล้วนะครับผม แล้วก็จะมาปรุงรสกันเลย
ใช่
กรุบกรอบ
เค็มตาย
กลิ่นมันเป็นแบบยังไงก็ไม่รู้นะฮะผมก็มาอธิบายไม่ถูก
พูดง่ายซื้อไปแดกเองเถอะ
ก่อนจะกินทุกคนก็ต้องแบบล้างมือก่อนนะครับผมเพื่อแบบความ สุขภาพอนามัยที่ดี ครับ ตอนนี้เราจะผสมก่อนฮะ ผสมให้มันเข้ากัน โอ้โหแดงเถือก หัวเตก รู้สึกถึงรสชาติที่จะต้องแบบเข้าห้องน้ำในไม่ช้า
ขี้แตกแน่นอน
แดงเถือกฮะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เข้าห้องน้ำของจริง
ผมขอชิมก่อนสักคำ
รสชาติเหมือนมาม่า
รสชาติเหมือนมาม่าเลย โอเค ในเมื่อแบบรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะอร่อยแล้วนะฮะ ทุกคนเห็นนี่ไหมเราจะไม่กินแบบปกติอย่างแน่นอน
ไฮไลท์ ไป
<laughs> ไม่ปกติครับ
ปวดท้อง
โอเค แล้วตอนนี้เราควรทำไงดี เราควรผสมต่อ สักนิด รู้สึกแบบมันเป็นมาม่าที่แบบมาม่าแห้งแต่มันฉ่ำๆแล้วก็มีปลา ทูน่า <laughs> โอเค มันฉ่ำดีนะ รสชาติน่าจะแบบ อาหารประหลาดลำบากตูดจริงๆ โอเคได้เวลาชิม ช้อนมาคืน โอเคชิม กล้องชิมด้วยเลย
แบบนี้จะเรียกรถองค์การเลย
รสชาติผมว่ามันก็กินได้นะ มันก็ค่อนข้างอร่อยนี่ตัวปลานะฮะ หล่นอีกแล้ว ไม่ไหวเลย
เรื่องคลิปที่โคตรจะดี
มันก็อร่อยนะครับ
เฮียเสียงปั๊มไม่ถึงเลยหมดเลย ปั๊มหัวใจ
เมื่อกี้ปั๊มแย่งซีนผมเลย มันก็อร่อยแต่ไม่แนะนำให้คนดูทำตามนะถ้าเข้าห้องน้ำเข้าพยาบาลมาผมไม่รับผิดชอบนะ ชิมไหมตากล้องชิมไหม เดี๋ยวใส่ให้มาชิมชิม
ไปเลย
โอเคฮะ
ไม่นั่งเคี้ยวอยู่หลังกล้อง
คนดูก็จะได้ยิน ASMR แบบไกลๆเลยนะฮะ ไม่ใช่ผมนะแต่ก็ มันก็จะเพิ่มใครไม่จมูกไว้
ทำเพื่อนมือกูไอ้
โอเคนะเราก็จะมาชิมกันเลยนะฮะขอบคุณมาก
ไอ้นาย
สับหลาย
เออรสชาติก็เหมือนมาม่าจริง
รสชาติมันก็เหมือนปลากระป๋องนะฮะ เดี๋ยว มึงจะแย่งกูทำไมล่ะเฮ้ย
อ่ะคุยเลยนะ
อ่ะโอ้โห
หยอกครับหยอก
เซ็นเซอร์ได้นะ
ไม่ทันแล้ว
โอเค อีกสักคำเดี๋ยวให้ตากล้องมาแดกเอ้ยมากิน
ใช่ง่ายไปอ่ะ
โอเคเพราะว่าตากล้องหิวแล้วฮะ
เปลี่ยนเป็นคนถือแล้ว โอเค เราจะมาชิมอีกสักครั้งมันจะเป็นอะไรไป รู้สึกว่าเป็นมาม่าผมว่ามันต้องเพิ่มมะนาวอร่อยเลย
พูดถึงมะนาว
ไปลูกน้อง
อืม
โอเคผมได้สั่งแบบคนรับใช้คนที่หนึ่งได้ให้ไปเอามะนาวแล้วนะครับผม เราก็ใช้ชิมก่อนนะฮะ ผมว่าก็ต้องเพิ่มมะนาวจริงๆเลยครับ อร่อยเลยเชื่อผมแหละ
โอเคฮะเราจะเข้าธรรมดาโลกไปกลับมาต้องปีน
ปากแดงตื้อ <laughs> อ่ะตอนนี้แม่น้ำมาแล้ว
ถ้าเค็มก็ไม่ต้องแปลกใจ
พอเราจะบีบดีๆ
ไอ้เหี้ยเพื่อนโอ้ยเพื่อน
ผมว่าน่าจะอร่อยแล้วแหละ
แล้วใครล้าง
โอเคนะครับผม ชิม
สวัสดีไก่โง่
กินแบบเลอะๆเลยไปเลยง่ายๆสกปรก
สไตล์คนไม่อาบน้ำ
รสชาติเหมือน มาม่าใส่ปลากระป๋อง แต่ผมว่าใส่ มะนาวไปมันก็อร่อยขึ้น นิดนึง เพราะผมเป็นคนชอบกินเปรี้ยว โอ้ยครับผม มัน เราก็จะตัดไปตอนที่เรากินเสร็จเลยนะฮะโอเคตัด สำหรับวันนี้มาม่าแห้งผสมปลากระป๋องก็ค่อนข้างอร่อยระดับหนึ่งถ้าคะแนนเต็ม10ผมให้8ครับ โอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสวัสดีครับ